สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการเกษตรแสนสุขครับวันนี้มาเก็บเห็ดเผิ่งคือเก่าครับ กับน้องไทยนะครับ คือเก่าเพราะว่า มื้อนี้ฝนบ่ตกครับช่วงนี้คนก็เลยคิดว่าคนบ่น่าสิเข้านะครับป่าธรรมชาติ ผมก็เลยลองมาเก็บนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าสิได้หรือบ่ได้ไปครับ
นี่แหละผมว่าถ้า หลายมือแล้วผม
แหม พี่น้อง ขึ้นคักขึ้นแน่แท้ ป๊าด โอ้ย โอ้ย ขอปลาเห็ด นี่สองดอก นี่ดอกหนึ่ง
ต้นเลย
โอ้ย เนาะ ดอกหนึ่ง เอาจัดการเอง
เอาไปเลย
เอาแล้วเอาแล้วนี่ดอกนึง ดอกนี้จำแหน่
นี่เพียงห้อง
กันอันตัน ปันสมพ่อ50โอ้ดอกงามแต่ละ
งามกว่ามือกันเราพอเด้
แม่น ใส่ใหญ่เนาะ โอ้สามดอก หนึ่ง สอง
ข้างในครับ
ข้างในอีกดอกนึง ลึกๆเห็นไหมครับ สามดอกโอ้ นี่ครับน้องไทยกำลังหาเห็ดอยู่ครับ เอ้า โอ้ปล่อยอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ดอก มีแต่ดอกงามๆครับ พออีกแล้วครับป๊าดออกหลายเถอะ
ครับคุณนะเห็นไหม
โอ้ยนี่ครับพี่น้อง หนึ่งดอก
ที่เราคุณนะ
สองดอก นี่อีกครับดอกหนึ่งครับสามดอก
หาคุณต้นนี่
นี่ครับดอกไง โอ้เฮอเวอร์เลย ต้นเดียวไหมโอ้นี่ดอกหนึ่งนี่
ครับผม
เป็นหาดอกครับพี่น้อง โอ้
เดี๋ยวหาดีๆกันบัด
นี่ครับ โอ้ ออกดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่มีคนเขาเด้ครับมื้อนี้เฮ็ดออกคักเลย มาเก็บกับน้องไทยคือเก่าล่ะครับ โอ้ โหเซียนไทยโชว์ดู ให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นโอ้ดอกสวยๆเลยครับ
ครับผม อันเบิ่งคนว่าสังเกตเห็นว่า ผมว่าคนบ่เห็นนี่
อ๋อ
นะครับผม เอาเปิดนะ
พี่น้องอันนี้ ผมเห็นเองนี่ครับนี่ พ่อเองพ่อเอง โอ้ งามแต่ว่า นี่ครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววะเนี่ย อีกแล้วครับพี่น้อง
คือมีหมายให้แล้วนะครับ
โอ้นี่ครับปูดอกนี้ดอกนี้
นะฮะ คือหมองเขาเคยเกิดแล้วครับ
อ๋อ
ป่า
น้องไทยบอกว่ามันเคยเกิดใส่มันเคยเกิดจังไงครับ ไทยเดินเล่งใส่เลย นี่ครับพี่น้อง ผมนี่แหละเป็นผู้ดึงนี่ โอ้ สวยเถอะวะ เห็ดธรรมชาติเด้ครับนี่บ่แม่นเห็ดฟาร์มนะครับบ่แม่นเห็ดติดเพนเลี้ยงนะครับ แต่ว่า นี่แหละครับ ผู้เชี่ยวชาญ เลี้ยงเห็ดธรรมชาติสิฮู้จักว่าป่าใดมันออกบ่ออกนะครับของไทยนี่แหละครับ ป่าเก่าครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่นะคนบ่ค่อยเข้าปานใดนะครับแต่ว่าป่านี่มันเป็นป่าใหญ่คนเข้าตลอด บ่รู้ว่ามันสิเหลือไว้ท่าเฮาบ่ ก็หาไปครับเพราะว่า ถ้าเมื่อกี้เหลือนี่ คนอาจจะเข้าน้อยนะครับหาเที่ยใด หาซอยกันครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นก็บอกได้เด้อ โอ้นี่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  เจอแล้วเจอแล้วครับดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้นี่นี่อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกนี่ เอาดอกนี้ก่อน หนึ่ง สอง กำลังสวยๆครับ อันนี้ผมพอเองนี่ เพราะว่ามาดักหนาน้องไทย อย่างที่บอกแล้วครับมื้อนี้มันคนบ่ค่อยเข้าปานใด มันก็มีโอกาสได้ไงนะมีโอกาสได้ มาถึง มือหมู่เฮาอยู่ หาไปเรื่อยๆครับ โอ้ขวดน้ำคนเอามากินเนาะ คนหาเห็ดก็กิน เอาน้ำมากิน พอแล้วครับน้องไทยเห็นแล้ว ผมกับยางพาล่างมาแล้วครับ
นะครับ เอาแต่ดอกซ้ำนี่นะครับความงาม
โอ้นี่อ่ะ เอาเลยครับ ผมยางกายมาอีกแล้วครับพี่น้องกลับขึ้นไปก่อน เดี๋ยวได้ไปเบิ่งน้องไทยว่าเห็นแล้วสันยางกายมายังมาสันวะ
ครับ
โอ้ โหมันก็อยู่ไกลๆตานี่เลยคือบ่เห็นวะ โอ้นี่ครับดอกแบบไง โอ้สวยๆเลยครับ ครับค่อยๆย่องไป มันหกโอ้ ไทยน้ำหนาไปแล้วครับ โอ้ ลำบากอยู่ โอ้พี่น้อง มันเน่าครับ นี่มันเฒ่าแล้ว ป๊าดดอกใหญ่แต่ว่า เห็ดเป็นเชื้อครับให้มันเน่า ให้เป็นเชื้อเห็ดเนาะ มันปีต่อไปมันก็จะเกิดอยู่แถวนี้แหละครับนี่ หมองมันเกิดนี่ ข้างใน เห็นไหมครับเห็นเงามันปะ ป๊าดมันไปรีเกิดอยู่ใต้ ภูไม้ตัวนี้ พุ่น ดอกแง่หลายทั้งในก็มีอีกครับ อันนี้คือดึงน้องไทยดึงออกมาแล้วมันเถ่า ก็ปล่อยให้มันเน่าครับไปเป็นเชื้อ เพื่อที่ปีหน้ามันจะได้เกิดไหม นี่ครับพี่น้องอีกดอกนึง โอ้นี่ อันนี้ดอกนึงสาม นี่ครับพี่น้องสภาพที่มันเกิดนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นฟังเป็นต้นไม้ขึ้นเป็นพุ่มมั้งเถอะครับเนี่ย เห็นเป็นช่องไหมครับคนหาเห็ดดิ มุดพากันมุดนะครับ พากันมุดหาเห็ด หาเห็ดธรรมชาตินะครับมันก็แล้วแต่ดวงเนาะมันก็แล้วแต่คนเห็นนะครับขันเข้ามาถึงเวลาจริงๆคืออย่างมือนี้นะครับมันก็ได้หลาย ของไทยว่าที่เป็นเอาเวลาจากการทำหน้านะครับดำหน้า สามเขาจังซี่แหละครับเหลือเวลานิดหน่อยก็มาหาเห็ด ก็พอได้กินแหละครับแม่นบ่ได้ขายก็ได้กิน ได้ทุกมื้อนะครับ ก็ประหยัด ค่าใช้จ่ายไปส่วนหนึ่งนะครับเนาะ ผมยังเจอนะครับ ดอกสวยๆเดี๋ยว มีงั้นลงไปตรงไหนอะ พี่น้องเห็นไหมครับ นั่นๆๆดำๆอยู่นั่นนะครับ นั่นแหละครับเห็ดเผิ้ง หรือว่าเห็ดตับเต่านะครับทางเหนือเขาเดินเห็ดหานะครับ นี่ น้องไทยเห็นอีกแล้วครับ ที่ซื้อได้บุเดี๋ยวเพิ่งกัน แมง ว้าวดอกนี้นะ โอ้บานพอดีเลยพี่น้อง
ครับ
ดอกใหญ่แท้ โอ
โอ้ยดอกนุ่มทำได้เนี่ย ยังนุ่มๆอยู่ครับ
บ่ทันเฒ่ากำลังแซ่บติ
บานก่อน ครับผมทำนี่แหละ
คือจังน้องไทยว่าล่ะครับมันสิอยู่คู่กันครับ พอแต่เห็นดอกหนึ่งนี่ก็เห็นอีกดอกหนึ่งนี่แหละครับ
ครับผม
อ๋อมันสิอยู่เป็นคู่
นี่เนาะ นะครับ
โอ
มันที่เป็น้คู่กันแต่ว่ากะดีห่างกันอยู่ประมาณสักว่านี่นะ
บ่เกินนั่นติ
หาครับผมหามัน
คือเฮาเห็นดอกหนึ่งเนาะเฮาเตรียมตัวหาอีกดอกหนึ่งเลย
ครับผม
โอ้
ก็ดี
ใช่
นี่ครับ
โอ้
นี่ปู
นั่นๆสองดอกอยู่นั่น
สามครับ
สามติ
นี่ครับผม
หนึ่งสอง
แอนข้างในข้างใน
ใส่ดอกหนึ่งโอ้ดอกหนึ่งข้างใน สาม โอ้พี่น้องครับฝีมือผมเห็นอีกแล้ว นั่น โอ้ยดอกงามแต่ว่า พี่น้อง สะอ่อนครับ โอ้ยแต่ดอกงามๆมื้อนี้นี่ เป็นวันของเอแล้วมื้อนี้ น้องไทยบ่ยอมแพ้ครับน้องไทยบ่ยอมแพ้ หาได้คือกัน
นะครับผม
เสร็จละ
นี่ครับ
โอ้นี่ครับ ไข่สวยๆนี่นะครับพี่น้องเสร็จละโอ้นี่ นี่โอ้ เห็นไหม บ่ยอมแพ้บ่ยอมแพ้เว้ย สู้คือกันเว้ยเพิ่นเนี่ย โอ้ พี่น้องครับพักก่อน เมื่อยครับ
เดี๋ยวครับ เอาอันนี้
เดี๋ยวเสียวเห็ดมาเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันทับกันมันสีซ้ำมันสีบ่สวยครับดอกสีบ่สวย
ครับ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันตอน เดี๋ยวเอาอันนี้ออก
ครับฝีมือผมกับน้องไทยนะครับมือนี้นะครับ ทะดาน
มื้อนี้โอเคครับมื้อนี้
โอ้พี่น้องเบิ้ง มีแต่ดอกเงี้ยๆครับ
มีแต่ดอกงามๆครับ
ประมาณเท่าไหร่จักโล
อันนี้อยู่นี่ประมาณ เกือบ2 โลครับนี่
ก่อนอื่นก็นี่นะครับทำความสะอาดเห็ดก่อนครับ ก่อนสิแกงล้างก่อนเนาะ
ปาดตีนมันออก ปาด นั่นออกก่อน
นี่ครับ ปาดเห็ดเป็นชิ้นๆนะครับ นี่แม่เราเฮ็ด
ไอ้ไทยก็บ่กินเด้ ไทยบ่กิน แม่ก็กินมื้อวานผู้เดียว นั่งยังมือเปิดเลยวะ แกง
พอทหารเห็ดแล้วนะครับ เฮาก็นี่แหละครับ หยองยานางครับ เอาเห็ดลงใส่เลยครับ
เอาเห็ดลงใส่
บ่ต้องตั้งน้ำนะครับ เอาลงใส่จังซี่เลย
ลงใส่เลย
แกงเห็ดแล้วก็ต้องมีนี่นะครับ ตำบักหุ่งครับ นี่ครับ พ่อครัวของไทยครับ สับเองเลย
เดี๋ยวใส่คันพอดี
น้ำปลาร้า โอเค
คันบ่แซ่บ คันบ่นัวก็จั่งเอาเติม
ครับ น้ำปลา
นี่น้ำ จะเค็ม เห็ดบ่มักเค็ม
แล้วก็
ใส่ผงนัว
ผงนัวหรือผงชูรสครับ
บ่ต้องใส่หลาย
รอเห็ดสุกนะครับ แม่เพิ่นก็ตำส้มตำนะครับ
ก็จะให้ลูกกิน
พอได้เป็นแก้ว วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนานะครับ อยู่กินง่ายครับ เกษตรบ้านเฮา
ตำนัว
ตำส้มตำนะครับ
เอาซิมบัดนี้ซิม
นี่นะครับพี่น้อง มันเริ่มเดือดแล้วครับ
ใกล้แล้ว ใกล้สิสำเร็จแล้ว
สุกแล้วก็ใส่ผักครับ นี่แหละครับ ผักอีตู่ครับ แล้วก็ผักขา หรือชะอมครับ
อันนี้กินได้แล้วบัดนี้
เรียบร้อยแล้วครับ แกงเห็ดเผิ้งครับ ส้มตำ
อุ้ย ต้มไก่
อ๋อ มีต้มไก่แถมนะครับ กินข้าวกันนะครับเนาะ นี่ครับ กับน้องไทยครับ นี่ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กับพาข้าวนี่แหละ พอได้กินข้าวแล้วก็ขอลาไปก่อนเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวมีอิหยังดีๆ เดี๋ยวผมสิเอามาฝากอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ สวัสดีครับ แม่บ่กิน